เมื่อ สามสี่ วันก่อนนะครับ มีกลุ่ม NGO ต่างชาติ ซึ่งเป็น NGO ระดับโลกเหมือนกัน ก็คือกลุ่มที่ชื่อว่า Organized Crime Corruption Reporting Project หรือว่า occrp นะครับ ได้เปิดเผยรายงานที่ระบุว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยได้ใช้บริษัทนายหน้าที่มีผู้บริหารเป็นบุคคลสัญชาติอังกฤษ แล้วก็เมียนมาคือถือพาสปอร์ตสองสัญชาติเนี่ยใช้บริษัทเนี้ยในการจัดหาอาวุธแล้วก็ อุปกรณ์ dual use dual use คืออุปกรณ์ที่ใช้ได้ทั้งสองทางนะครับ ทั้งทางทหารแล้วก็พลเรือนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อแอบจัดหาแล้วก็เข้าประจำการในกองทัพเมียนมา ซึ่งกองทัพเมียนมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก แล้วก็จาก อี ยู จากปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็ล่าสุดก็คือการปราบปรามชนกลุ่มน้อยชาวโรฮิงญานะครับ โดยเอกสารเนี่ยอ้างอิงมาจากเอกสารของ justice for Myanmar ซึ่งก็เป็นกลุ่ม NGO อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเปิดเผยเอกสารของกองทัพออกมา เอกสารของกองทัพเนี่ยระบุถึงชื่อบริษัทคือ aero sofi ของเมียนมาที่มีผู้บริหารเป็นอดีตของผู้บริหาร Air Mandalay ซึ่งปิดกิจการไปแล้วนะครับ แล้วก็ผันตัวมาทำหน้าที่ในบริษัทนี้ ซึ่งเขาถือทั้ง สัญชาติเมียนมาแล้วก็สัญชาติอังกฤษ เปิดบริษัทในลอนดอน แล้วก็ทำหน้าที่จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงเครื่องบินเนี่ยเพื่อส่งมอบให้กับกองทัพเมียนมา เอกสารนี้ระบุถึงการจัดหาหลายอย่างนะครับ โดยเช่นการจัดหาเครื่องบินโดยสาร Airbus เอ สามหนึ่งเก้า ซึ่งเคยอยู่ในฝูงบินของ Finnair นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยได้ปลดประจำการจากฝูงของ Finnair เนี่ยแล้วก็ขายไปที่ เอ่อ เอ็ม เอ ไอ หรือว่า สายการบินแห่งชาติของเมียนมา แล้วก็กำลังจะส่งมอบให้กับกองทัพอากาศเมียนมาเร็วๆนี้ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี Camcopter เอส หนึ่งร้อย ของ Schiebel ซึ่ง Camcopter เอส หนึ่งร้อย เนี่ยเป็น uav ขึ้นลงทางดิ่ง ซึ่งน่าจะ popular ก็ขายดีมากของโลก แต่ว่าทางยุโรปเนี่ยเขาห้ามส่งให้กับเมียนมา เพราะว่าเขามีกฎว่าจะไม่สามารถที่จะขายอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ที่ใช้งานได้สองทางให้กับเมียนมา แต่ว่ามีผู้ติดต่อไปหา Schiebel ว่าต้องการจัดซื้อ Camcopter เอส หนึ่งร้อย เนี่ยไปเพื่อบินสำรวจพื้นที่ในการทำเหมือง แล้วก็พื้นที่ในการสร้างถนนในเมียนมา ซึ่งจะเป็นบริษัทเอกชนของเมียนมา เขาก็เลยขายให้ แต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรากลับเห็น Camcopter เอส หนึ่งร้อย เนี่ยไปปรากฏอยู่บนเรือรบของเมียนมา แล้วก็เป็นทหารเมียนมาเนี่ยใช้งาน ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเป็นการจัดหาผ่านบริษัทตัวกลางเพื่อนำไปใช้งานในกองทัพเมียนมา นอกจากนั้นเนี่ยจุดเด่นที่สำคัญของเอกสารเนี่ยคือการเปิดเผยว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยกำลังพยายามจะจัดหาเครื่องบินแบบ c สองเก้าห้า จากกองทัพอากาศจอร์แดน c สองเก้าห้า เนี่ยเป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางของ Airbus Defense and Space นะครับ ซึ่งเราน่าจะคุ้นๆกันเพราะว่ามันเป็น ตัวลูกของ ซี สอง ซี สองสามห้า แล้วก็ ซี สองเก้าห้า เนี่ยมีใช้ในกองทัพบกไทยด้วย แล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงไปใช้ในภารกิจได้หลากหลาย ทั้งลำเลียงทั่วไป โดยสาร ส่งพลร่ม หรือภารกิจพิเศษต่างๆ เช่นการลาดตระเวนทางทะเล หรือว่าการตรวจการ จากข้อมูลที่เราตรวจสอบเนี่ย กองทัพอากาศจอร์แดนเนี่ยมี ซี สองเก้าห้า ใช้งานมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบห้า บริษัทของกองทัพจอร์แดนเนี่ยพร้อมกับ Airbus Defense and Space แล้วก็ Orbital เอ ที เค ซึ่งต่อมากลายเป็น Northrop บริษัทย่อยของ Northrop นั้นเนี่ยเซ็นสัญญากันเพื่อพัฒนารุ่น gunship โดยมีชื่อว่า เอ ซี สองเก้าห้า ซึ่งรุ่น gunship เนี่ยก็จะเป็น ถ้าเราจะนึกภาพเนี่ยก็ให้นึกภาพ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องบินลำเลียง สี่ร้อยสิบ ที่ติดปืนใหญ่ปืนเล็กเต็มไปหมดเลยที่ข้างลำตัว จอร์แดนพัฒนาออกมาได้ราวๆหนึ่งลำนะครับ โดยที่ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยจากปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบแปด เนี่ยจอร์แดนเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกองทัพ มีการปฏิรูปกองทัพใหม่ ทำให้การปรับโครงสร้างกองทัพเนี่ย เขาไม่ต้องการเครื่องบิน ซี สองเก้าห้า อีกแล้ว จึงมีการประกาศขายตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เอกสารระบุว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยซึ่งจัดหาผ่านตัวแทนก็คือบริษัทที่ว่ามาเนี่ยกำลังดำเนินการติดต่อขอซื้อแล้วก็การดำเนินการเจรจาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็น่าจะมีการจ่ายเงินกันภายในวันที่สามสิบธันวานี้แหล่งข่าวในกองทัพจอร์แดนซึ่งไม่ระบุนามเนี่ยก็ระบุว่า มีการขายเกิดขึ้นจริงเพียงแต่ว่าจอร์แดนเนี่ยไม่ได้ทราบว่าผู้ใช้สุดท้ายหรือว่าผู้ใช้ที่แท้จริงของบริษัทเนี้ยคือใคร แต่ว่าในเมื่อประกาศขายมาสองปีแล้วแล้วก็มีผู้ซื้อเนี่ยก็พร้อมใจที่จะขายทาง occrp เนี่ยได้ติดต่อสอบถามไปยัง Airbus Defense and Space นะครับซึ่งโฆษกของ Airbus Defense and Space เนี่ยก็ระบุว่า ใน record ของบริษัทเนี่ยยังแสดงว่าเครื่องบินสองลำนี้ยังเป็นของกองทัพอากาศจอร์แดนอยู่แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าจะมีการขายหรือจะมีการถ่ายโอนไปในทิศทางใดซึ่งพอเรามาดูประกาศของการ ขายเครื่องบินของกองทัพอากาศจอร์แดนเนี่ยก็จะพบว่ามีการประกาศขายสองลำนะครับหนึ่งลำก็เป็นรุ่นลำเลียงอีกหนึ่งลำเนี่ยก็เป็นรุ่น gunship หรือว่าเป็นรุ่นที่ติดตั้งปืนซึ่งกองทัพอากาศจอร์แดนเนี่ยระบุชัดเจนดังนั้นเนี่ยถ้ากองทัพเมียนมาจัดหาไปเนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่กองทัพเมียนมามีขีดความสามารถในการใช้งานเครื่องบิน gunship ซึ่งเครื่องบินแบบนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องบินลำเลียงหรือว่าเครื่องบินขนาดใหญ่ซึ่งติดตั้งปืนขนาดตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ไปแล้วก็บินรอบๆเป้าหมายเป็นวงกลมแล้วก็ทำการยิงสนับสนุนแล้วก็ยิงกดดันเป้าหมายซึ่งนี่น่าก็ก็น่าจะเป็นข่าวร้ายของชนกลุ่มน้อยของเมียนมานะครับเพราะว่า แค่แค่ทุกวันนี้เนี่ยเจอเฮลิคอปเตอร์โจมตีเนี่ยก็น่าจะแย่แล้วถ้าเจอเอ่ออากาศยาน gunship อีกน่าจะแย่เข้าไปใหญ่ แต่ว่าเราไม่ทราบว่าเมื่อจอร์แดนขายออกมาเนี่ยมีการถอดอุปกรณ์ gunship ออกไปหรือไม่ เพียงแต่ว่าจากประกาศที่จอร์แดนมีการประกาศเนี่ยก็ระบุชัดเจนว่าขายเครื่องบินรุ่นลำเลียงหนึ่งเครื่องแล้วก็รุ่น gunship หนึ่งเครื่อง ทำให้เราคาดว่าน่าจะมีการขายรุ่น gunship แบบมีอุปกรณ์และมีอาวุธพร้อม ซึ่งนี่ก็จะทำให้กองทัพเมียนมาเนี่ยในปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยมีขีดความสามารถในการใช้งานเครื่องบิน gunship ในการสนับสนุนกองกำลังทางบกได้แล้วครับ เราต้องตามดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย C สองเก้าห้า ทั้งสองลำเนี่ยจะมาปรากฏตัวที่เมียนมาหรือไม่ หรือว่าเมื่อมีข่าวอย่างนี้ออกไปเนี่ยจะมีการสั่งห้ามหรือว่ามีการเข้ามาขัดขวางของประเทศตะวันตกไม่ให้ส่งมอบให้เมียนมาหรือเปล่า แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการส่งมอบจริงเนี่ยนี่ก็น่าจะเป็นขีดความสามารถที่กองทัพเมียนมาเนี่ยต้องการมานาน แล้วก็น่าจะเพิ่มขีดความสามารถให้กองทัพเมียนมาเนี่ยมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งขีดความสามารถในด้านการโจมตีแล้วก็สนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดครับ